วันแม่ปีนี้อยากจะอวยพรให้แม่เป็นภาษาอังกฤษ จะพูดอย่างไรดี ดูคลิปนี้ช่วยคุณได้ครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
ต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ได้ทุกที่กับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว กับสตังค์นะครับ ในวันนี้นะครับสตังค์จะพาทุกคนนะครับมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ หรือส่งข้อความภาษาอังกฤษในการอวยพรวันแม่ ให้คุณแม่นะครับได้ภาคภูมิใจว่า I can speak English ว่าเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ครับ จะมีประโยคอะไรที่ทำให้คุณแม่ประทับใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนประโยคอวยพรวันแม่ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะต้องแปลคำว่าวันแม่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ซึ่งก็จะแปลได้ 2 แบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ระหว่างคำว่า Mother's Day กับ Mother Day มันต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเถียงกันมากเลยนะว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ปรากฏว่า 2 คำนี้ใช้ได้เหมือนกัน ไม่มีผิดนะฮะ ถูกได้ทั้งสอง เพียงแต่ว่าประโยคแรกนะครับ Mother's Day Mother's Day มี apostrophe s เนี่ยเป็นรูปแบบของความเป็นเจ้าของว่าวันนี้เป็นวันของแม่ แปลจากหลังไปหน้า day วัน apostrophe s ของ mother แม่ รวมเป็นวันของแม่ อันนี้คือแบบอดีต แต่พอปัจจุบันนะครับเขาก็ได้มีการปรับให้กลายเป็นคำนามผสมนะครับ นั่นคือคำว่า mother แล้วก็ day แปลจากหลังไปหน้าเหมือนกันวันแม่ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนั่นเองครับ เอาล่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า Mother's Day หรือ Mother Day เนี่ยแปลว่าวันแม่ในภาษาไทย เราจะมาเรียนประโยคอวยพรวันแม่ในภาษาอังกฤษกันเลยนะครับ เริ่มจากประโยคแรก What a perfect gift you are to me. Happy Mother's Day. What a perfect gift you are to me. Happy Mother's Day. ประโยคนี้แปลว่า แม่คือของขวัญอันสุดวิเศษของลูก สุขสันต์วันแม่ ประโยคที่ 2 To the world you are a mother, but to me you are the world. To the world you are a mother, but to me you are the world. ประโยคนี้แปลว่าสำหรับโลกใบนี้ คุณคือแม่คนหนึ่ง แต่สำหรับฉัน คุณคือโลกทั้งใบ ประโยคที่ 3 ครับ Thank you for being all this and more to me. Happy Mother's Day. Thank you for being all this and more to me. Happy Mother's Day. ประโยคนี้แปลว่า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ฉัน สุขสันต์วันแม่ ประโยคที่ 4 Happy Mother's Day to the best mom in the world. I love you.
Happy Mother's Day to the best mom in the world. I love you. ประโยคนี้แปลว่า สุขสันต์วันแม่กับแม่ที่ดีที่สุดในโลก ฉันรักแม่ และประโยคสุดท้ายครับ I feel so proud to have you as my mother. Happy Mother's Day. I feel so proud to have you as my mother. Happy Mother's Day. ประโยคนี้แปลว่า ฉันรู้สึกภูมิใจที่มีคุณเป็นแม่ของฉัน สุขสันต์วันแม่ นอกจากเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับ สตังค์ยังจะมีเกมภาษาอังกฤษมาให้เล่นด้วยกับ Today's Quiz Today's Quiz วันนี้นะครับ กติกาก็คือว่าจะมีคำถามความรู้รอบตัวเกี่ยวกับวันแม่ในภาษาอังกฤษ และให้คุณตอบข้อที่ถูกต้องนะครับ 1 ข้อจะมีตัวเลือกให้คุณตอบเพียงแค่ 2 ตัวเลือกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเลือกข้อใดข้อหนึ่งที่คิดว่าถูกที่สุดนะครับ ซึ่งความรู้รอบตัวในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นภาษาอังกฤษ หากใครแปลไม่ทันนะครับ ก็สามารถกด stop ไว้ก่อนนะครับ หรือกด pause ไว้ก่อน แล้วพอคุณแปลได้ก็กด play เพื่อที่จะเล่นนะครับ ในแต่ละข้อจะมีเวลาให้คุณหาคำตอบเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ขอให้สนุกกับ quiz ในวันนี้ครับ ข้อที่ 1 What is the date of Thai Mother's Day? What is the date of Thai Mother's Day? เลือกอะไรระหว่าง choice แรก August 12 หรือ choice ที่ 2 December 5 ให้เวลา 3 วินาที หาคำตอบครับ The answer is August 12 ข้อนี้จะแปลได้ว่า What is the date of Thai Mother's Day? วันแม่ของประเทศไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือ August 12 แปลว่า 12 สิงหาคม ส่วน December 5 นั้นจะแปลว่า 5 ธันวาคมครับ ข้อที่ 2 What is the symbol of Thai Mother's Day? What is the symbol of Thai Mother's Day? เลือกอะไรระหว่าง sunflowers หรือ jasmine flowers ให้เวลา 3 วินาที หาคำตอบครับ The answer is jasmine flowers. สำหรับข้อที่ 2 What is the symbol of Thai Mother's Day? ประโยคนี้แปลว่า สัญลักษณ์ของวันแม่คืออะไร Sunflowers แปลว่า ดอกทานตะวัน ส่วนคำว่า jasmine flowers ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องแปลว่า ดอกมะลิครับ และข้อที่ 3 What should you do on Thai Mother's Day at home? What should you do on Thai Mother's Day at home? เลือกอะไรระหว่าง steal her money หรือ give a special gift to her ให้เวลา 3 วินาที หาคำตอบครับ The answer is give a special gift to her. What should you do on Thai Mother's Day at home? ประโยคนี้แปลว่า คุณควรทำอะไรที่บ้านในวันแม่ Choice แรก steal her money แปลว่าขโมยเงินเธอ ซึ่งไม่ควรเนาะ ข้อที่ถูกต้องคือ give a special gift to her แปลว่า ก็ควรจะให้ของขวัญสุดพิเศษให้กับเธอนั่นเองครับ หวังว่าทุกคนนะครับคงจะตอบถูกกับความรู้รอบตัวใน Today's Quiz วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวเกี่ยวกับวันแม่ที่คนไทยทุกคนนะครับจะรู้กัน แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ในความสนุกของเทปนี้ครับ สตางค์จะให้คุณเรียงคำศัพท์คำนี้ใบ้ให้ว่าตัว M เป็นตัวอักษรตัวใหญ่แล้วก็เป็น keyword ในวันนี้ด้วย ถ้าใบ้มากกว่านี้คงต้องตอบเองแล้วนะฮะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะตอบถูกนะครับ เดี๋ยวจะให้แอดมินเนี่ยได้มีการเฉลยคำศัพท์ไว้นะครับว่าเรียงคำที่ถูกต้องแล้วออกมาเป็นคำว่าอะไรใน description box นะครับหรือว่าในกล่องคำอธิบายนั่นเองครับ หากใครนะครับชอบฝึกภาษาอังกฤษหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สนุกๆแบบนี้ หรือมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ติดต่อเราได้ 3 ช่องทางครับ ช่องทางแรก Facebook Page ช่องทางที่ 2 YouTube Channel และช่องทางที่ 3 นะครับใน True ID เพียงแค่ท่านนะครับ ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เท่านั้นนะครับก็จะเจอกับเราได้ 3 ช่องทางครับ ครั้งหน้านะครับเราจะเรียนภาษาอังกฤษอะไร รวมถึงมีgrammar อะไรที่น่าสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.